สวัสดีครับเราจะมาเล่น map ลิผีที่ไม่น่ากลัวกันครับ นี่ครับ ที่บอกว่า map ตัวแหกปากนะฮะนี่ ตัวนี้แหละตัวแหกปาก map อีก map นึง เสียงไม่ค่อย อะไรนะฮะ ไอ้มันมาแล้ว เสียงเดิมเป็นเสียงเดิม เริ่มจะตายนะ เราจะมาดูผีแฟตเฟสกัน เอื้อ รู้จบโคตรเร็ว แล้วก็เกมอัปเดต แถบด้านซ้ายนี้กลายเป็นฝั่งนี้แทน แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นแบบซ้อนแบบมันให้เห็นเหมือนกันแล้ว จากที่ไอ้เครื่องหมายคำถามมันโดนลบออก นี่ก็เพลงจะไม่มีแล้ว ใครแอดมาเนี่ย เพื่อนบอกการ์ตูนแคทมันน่ากลัว ตรงไหนวะ อ๋อเพลงหาย ไง พูดไม่ทันขาดคำแล้วว่าลูกเล่นมันมาใหม่นี่หว่า แล้วแถบอ้ามบงอุ๊ย อุ้ย เฮ้ยเอียง หรือว่ามันเป็นลูกเล่นเดิมมาแหละ หรือว่ามันแค่อัปเดต เพิ่มลูกเล่นเข้ามา เพื่อนอย่าออกไปดูฟัง เอ้ยอย่ามา โอ้ย เจ็ด จ่าย ทุกอย่างโดนอัพหมดอัพก็ไม่ทั้งลูกเล่น ขอขว้างดาวกระจายหน่อย thank you ที่ให้ อะไรต่อไป ขว้างแล้วก็ตกลิฟต์ไป แล้วเหรอไอตัวนี้ เราต้องเหยียบหัวเพื่อนขึ้นไป ถ้าเรากระโดดเอง เดี๋ยวขอไปซื้อของมาก่อน เพลงแปลก ตัวแหกปากน่ากลัวด้วย ตัวอะไรไดโนเสาร์ จริงๆด้วย อะไรอะไร นั่นคือมุมบน ลูกสาวลงมา 50,000 แต้มหนึ่งละ ขอแสดงความยินดีไม่ใช่เสียใจนะ มาเก็บอันนี้ได้หรือเปล่า ยาโควิด โควิด วันนี้คนกินยา อันนี้อาจจะเปลี่ยนนะเพราะว่าสมัยก่อนยังไม่เคยเห็นในดวงจันทร์นี้แล้วก็ ห้องมันแสงสว่าง เดี๋ยวจะบอกนะวิธีการ ขึ้นไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่จริงเคยบอกแล้วตั้งแต่ EP ต้นๆมันแก้บั๊กยังก็ไม่รู้ เกือบตายเกือบตาย ไม่ไง ลงไป ไม่เสีย แล้วก็ติดอยู่บนลิฟต์ ดีไหมล่ะ แล้วก็ปั๊มแต้มสบายมาก ที่จริงมันแบบมืดสุดขีดเลย ระวังอีกแล้วแล้วก็มืดเหมือนกับซาลินเฮดเลย เพลงมันมืดเพลงมันอยู่น่าจะอยู่ตรงตัวถลกนะ คือกำเนิดเพลง ก็กำเนิดเสียงนั่นแหละ15 ซับก่อนถึงจะบอกชื่อเฉลย อ๋ออันนี้รู้แล้วแม่ แม่อันนั้นนี่เอง ตรงที่มันมีเพลงก็จะมีผีออกมา ฝั่งนู้นยังไม่เคยไป ไม่มืดเลยข้างในมันมืด มันจะมีแต่คำว่าวิวกับมันจะมีแต่คำว่าวิวถ้ามันเป็นชื่อเรา นี่เสียงไม่ค่อยดัง สบายสบาย เพลงธรรมดากลับมา เห็นทุกอย่าง เกมก็ไม่เหมือนเดิมด้วย ใช่หรือเปล่า เอา เด็ดมันชน SCP-173 ใช่หรือเปล่าไปดูกัน เอา ใช่หรือเปล่า ถ้าเราตายในเกมนี้จะกลายเป็นสิงหักคอหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าสงสัยนะ เราไม่ซื้อดีกว่าหรอ อานาซื้อไว้เผื่อได้ใช้ ถ้าเราเจอรูทไอ UFO รูท2มันมักจะมีรูท2ตลอดนะ เหมือนรูทหุ่นยนต์แล้วมันจะเป็นรูท2ไงก็ไม่รู้ หรือว่าอัพรูทเล่นรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะอัพรูปเล่น อัพรูปเล่น ถ้าเจอรูทที่มันเป็นหุ่นยนต์ที่มันมีกดปุ่มเลยนะตลอดเพราะว่ามันคือการอัพรูปเล่น มันมีอะไรที่มันธรรมดาเกินไป ตอนดูอีกแล้ว มันเป็นฟ้าแดงตั้งแต่เริ่มเลย ฟ้าสว่างชะมัดเลย สว่างสะอาดตาเลย เลยเหรอ ข้างล่างมันมีอันนั้นด้วย น่าจะทำไม่ทันหรอก มันมีทางลงไม่ลงไปข้างล่างนี้ แล้วก็ดูลงไป ไม่ได้ทำไม่ทัน อุ๊บ แขนของมันเนี่ย ของงำหน่อย โอ้โห ออกซะแบบ เกม The Killer มันเน่าเลย มืดมาก มันเพดานมันไม่มืด เอามาดูแล้วเคยไปนั่นยัง น่าจะยังนะ ไปสำรวจข้างในยังไม่เคยไปเลยแต่ว่าเราไปมาแล้วตอนไทย ระวัง ห้องแรก ห้อง สอง นี่ ทำแล้วเนี่ย ห้องสามเป็นห้องนอน ห้องสี่คือห้องส้วม ห้องห้าเป็นไอ้นี่ เปิดได้ไหมเนาะ มันมีแบบหนึ่งที่มันเป็นล็อกเกอร์เหมือนกันเลย เป็นแบบดำเลย มันคือ map เบกิน มันเปิดได้เหมือนกันนะ แบบเบกินมันก็เปิดได้เหมือนกัน เล่นแล้วมันจะตายทุกทีเลยมันเล่นยากนะบอส บอสสุดท้ายมันเล่นยากจริงๆ ฉันรอดยังไงก็ไม่ได้ เราไม่ต้องทำอะไรดีกว่านะ เพื่อนเร็วๆเข้า ติด แล้วก็ แล้วก็มีเพลงมา เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวจบ โคตรเร็วเลย เพราะมันมีลูกเล่นใหม่เข้ามา ทำให้มันเกมมันจบช้าลง อันนี้ต่อไปเป็นรูสุดท้ายแล้ว ในวันที่จะหนึ่ง ยังไม่มีอะไรอัปเดตเลย อะไรข้างบนข้างล่างอะไรไม่มี ไม่ได้เปลี่ยน เร็ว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  เดี๋ยวมันปิดบ้านก่อน เราได้อดเวลาอดให้แล้ว แต่ละคน จะฉลาดนะ โอ้ยเรายังทำได้คิดดู แบบนี้ทุกคนกระโดดได้แต่ว่ามันจะมาเงินกันอยู่ฝั่งนี้กัน เพราะฝั่งนี้มันกระโดดได้ยังไงสำหรับคนธรรมดา ระวังเสีย เด็ดเด็ดเด็ดนะ กลัวมากเลยติดกำแพง อะไรหน้าต่างเปิดบัง เดี๋ยวมัน โอเครายการนี้ก็จบลงแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าบักกันด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้พลาดที่ใหม่ๆที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับตอนนี้ก็ต้องไปกระโดดก่อนบ๊ายบายเอือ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 อาย